สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ คุณครูปฐวีบุญพิทักษ์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ ระดับชั้นม.4 การประยุกต์เชิงการแพทย์แล้วก็เภสัชกรรม 1 เลยการสร้างผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรมนะคะ หรือว่าการสร้างสิ่งที่เรียกว่า recombinant DNA ชื่อมันยาวมากเลย แต่ว่าชื่อย่อๆเขาชื่อ DNA ลูกผสม เราจะสร้าง DNA ลูกผสมได้อย่างไร ต้องมี1นะคะ ยีนที่เราต้องการก่อน ยีนที่ต้องการเอายกตัวอย่าง เราอยากได้ยีนเรืองแสง นะเห็นง่ายดี ยีนเรืองแสง เราก็ไปเอาสิ่งมีชีวิตที่มันสามารถ เรืองแสงได้เอามาใช้ ตัดยีนเฉพาะส่วนที่ทำให้มันเรืองแสงออกมานะคะ เลือกมาเลยปุ๊บ จากนั้นเราก็ต้องมี DNA ที่เรียกว่า DNA พาหะ DNA พาหะหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกเวกเตอร์นะคะ ตัว DNA พาหะเอามาจากไหน อันนี้เอามาจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากๆนะคะ หรือส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้พวกแบคทีเรียนะคะ ตัวที่เอามาเขาจะเรียกว่าพลาสมิดแบคทีเรีย จากนั้นก็เอายีนที่ต้องการมาต่อเข้าไปกับเจ้า DNA พาหะนี่แหละ ก็จะเป็นรูปขวามือ อันนั้นก็คือ DNA ที่เขาเรียกว่า recombinant DNA หรือว่า DNA ลูกผสม นี่ก็จะเห็นว่าในวง DNA ก็จะมียีนที่เราต้องการนะคะ ใส่เข้าไปนั้นไอ้เจ้า DNA ตัวเนี้ย เดี๋ยวต่อมาเวลามันสังเคราะห์โปรตีนสังเคราะห์สารออกมา มันก็จะได้สารเรืองแสงที่เราต้องการเข้าไปด้วยนะคะ พอเรารู้จัก DNA ลูกผสมแล้วนะคะ เขาใช้ประโยชน์จาก DNA ลูกผสมในด้านเภสัชกรรมอย่างไรนะคะ 1 นี่เลยการผลิตฮอร์โมนนะคะ อินซูลิน เจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยมากเลย เป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ ฮอร์โมนอินซูลินปัจจุบันที่ผู้ป่วยเบาหวานใช้เนี่ยบ้านนักเรียนบางคนอาจจะมีผู้ใหญ่ หรือว่ามีคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่นะคะ เขาก็จะมีหลอดที่เป็นหลอดฉีดยาเนาะแล้วก็จะมีฮอร์โมนอินซูลินที่เป็นขวดๆแบบในภาพครูนี่แหละ อินซูลินตัวนี้ถูกผลิตมาจาก DNA ลูกผสมนะคะ โดยใช้แบคทีเรียเนี่ยในกระบวนการผลิต หลักการในการผลิตอินซูลินโดยใช้ DNA ลูกผสมเนี่ยหลักการมีดังนี้นะคะ 1 ก็คือเอายีนที่เราสร้างอินซูลินในตับอ่อนของมนุษย์ ตับอ่อนเราจะเป็นมีเซลล์ที่ไว้สร้างฮอร์โมนอินซูลินค่ะเขาก็ไปเอายีนบริเวณนี้ออกมา จากนั้นนะคะเขาก็เตรียมพลาสมิดแบคทีเรียที่ครูบอกเป็น DNA พาหะเขาก็แยกออกมาจากแบคทีเรีย เอาเฉพาะเจ้าสีน้ำเงินออกมาปุ๊บก็ไปเข้ากระบวนการนะคะ ตัดต่อยีนก็คือเอายีนของเรานี่แหละที่สร้างเอนไซม์อินซูลินเอาไปต่อเข้ากับเจ้า DNA พาหะก็นักเรียนก็จะได้เป็น DNA ลูกผสมและที่เป็นตรงกลางสีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ จากนั้นเขาก็เอาไปเลี้ยงในแบคทีเรียใน ห้องปฏิบัติการ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะเจริญแบ่งตัวแบ่งเซลล์ โดยที่เรามี DNA ลูกผสมอยู่ในเซลล์ของแบคทีเรีย เจ้า DNA ลูกผสมตัวนี้นะคะ มันก็จะผลิตฮอร์โมนอินซูลินของเราที่มันตัดต่อเข้าไปในยีนแบคทีเรียออกมาให้ จากนั้นเขาก็เอาไปสกัดเอาเฉพาะเจ้าฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ผลิตออกมา ก็จะได้เป็นฮอร์โมนอินซูลิน แล้วก็เอามาใช้ให้กับผู้ป่วยเบาหวานเวลาฉีดลดระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้ก็ใช้ในด้านการแพทย์ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่ อันนี้เป็นแพะเหมือนกัน แต่ว่าใช้ผลิตฮอร์โมนที่มีโปรตีนป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะคะ การแข็งตัวของเลือดเพื่อป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในมนุษย์ ก็ใช้สัตว์ทดลอง แล้วก็ฉีดเอายีนที่มีโปรตีนป้องกันการแข็งตัวของเลือดใส่ไปในยีนของแพะ แล้วก็ให้แพะเขาผลิตออกมา เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการก็คือโปรตีนสำหรับการป้องกันลิ่มเลือดอุดตันของมนุษย์ เหมือนกับภาพขวามือเนี่ยยีนของเราสีแดงนะคะ เป็นยีนที่มันมีโปรตีนป้องกันการแข็งตัวของเลือด ส่วนยีนของแพะก็จะเป็นสีน้ำเงินไปต่อกันปุ๊บ ก็ใส่อันนี้กลับไปที่แพะ สองตัวนี้ต้องรู้จักนะคะ ชื่อว่าดอลลี่เนาะ ลูกของดอลลี่ชื่อว่าบอนนี่นะคะ <laughs> บอนนี่กับดอลลี่สองคนนี้เขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตชื่อดังในเรื่องของหัวข้อ cloning cloning ก็คือการปลูกถ่ายพันธุกรรม หรือการ copy สิ่งมีชีวิตที่เหมือนตัวเองขึ้นมา โดยที่นำ DNA ของสัตว์ต้นแบบ เป็น DNA ของส่วนไหนก็ได้ในร่างกายนะคะเอาเป็นสัตว์ต้นแบบ อย่างครูเนี่ยอยากจะ copy ตัวเองขึ้นมา ครูก็เอา DNA ของครูเนี่ยส่วนไหนก็ได้ เพราะว่ามันมีสารพันธุกรรมที่เป็นตัวครูอยู่เนาะ เอาออกมา แล้วก็ไปเข้ากระบวนการนะคะกระบวนการเขา มาดูกระบวนการทางด้านขวามือ เราก็จะเอา DNA ของเอาไข่นะคะของผู้ให้เขาเรียก donor ไข่ข้างในก็จะมีนิวเคลียสเขาก็มาแยกเอานิวเคลียสออก เอานิวเคลียสออกไป จากนั้นเขาก็เอาเซลล์ของอีกตัวหนึ่งที่เขาต้องการ แล้วก็เอาไปฟิวรวมกับไข่เนี่ยถูกเอานิวเคลียสออกไปแล้ว ไข่ของแกะตัวดำข้างบนนะคะ ถูกเอานิวเคลียสออกไปแล้ว จากนั้นเขาก็เอาไอ้เจ้าไข่เปล่าๆเนี่ยเอานิวเคลียสออกไปแล้ว เอามารวมกับเซลล์ของไอ้เจ้าแกะตัวล่างที่มันมีหน้าขาวๆ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาเจ้าไข่ที่ได้รับการฟิวรวมกันเนี่ย โดยที่ใช้ไข่เปล่าๆจากแกะตัวดำแล้วก็ใช้เซลล์ไข่จากแกะที่ตัวหน้าขาวใช่ไหมรวมกันเป็นฟองเดียว แล้วก็ไปใส่ไว้ในแกะอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับเอาไว้สำหรับช่วยอุ้มท้องจากนั้นก็คลอดลูกออกมาก็จะได้ ลูกของเขาชื่อว่าดอลลี่ ซึ่งมันมีหน้าขาวเหมือนกับตัวแม่ที่เราเอาเซลล์ของเขาไปฝากไว้เนาะถ้าเราอยากจะทำตัวเองให้มีโคลนนิ่งนักเรียนก็ทำได้เนาะ <laughs> อยากจะมีตัวเองสัก10คนนะคะ ก็ใช้วิธีการโคลนนิ่งแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่กับการ ทำโคลนนิ่งในสัตว์ เพราะว่าเป็นเหมือนกับชีวจริยธรรมเนาะเวลาแบบทำแล้วสัตว์ตายเงี้ยสร้างขึ้นมาปุ๊บอายุสั้นนะคะตายลงเพราะว่าจากเราเป็นคนสร้างเขามันก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยนิยมทำการที่จะโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมาเงี้ยก็ไม่นิยมทำอีกเพราะว่าเราก็จะมีคนเดียวแล้วเราสร้างตัวเองขึ้นมาอีกคนนึงเขาก็จะมีลักษณะของเขาอีกคนนึงไปเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวเขากับเราเนี่ยมันเป็นคนละคนกัน เขาจะไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรหรือเปล่า ไปทำคดีอะไรหรือเปล่า แล้วเวลาเกิดคดีขึ้นมาเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยเราก็เป็นผู้ต้องหาได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าตัวก๊อปปี้ของเรากับตัวเราเองก็มี DNA ที่เหมือนกันนะคะเขาก็เลยไม่นิยมสร้างโคลนนิ่งในมนุษย์ แล้วก็สัตว์เนี่ยก็ใช้ทดลองแค่บางชนิดเท่านั้นเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการโคลนนิ่งนะคะ การวินิจฉัยโรคนี่ก็จะมีข้อดีทางด้านการแพทย์มากมาย genetic testing ก็นำยีนออกมาแล้วก็สกัด DNA ออกมาจากเซลล์ อาจจะเอามาจากเลือดหรือจากน้ำคร่ำส่วนไหนก็ได้นะคะที่มันมี DNA แล้วก็เอาไปเข้าเทคนิคที่เขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนยีนหรือเขาเรียก PCR จากนั้นก็เอาไปหาลำดับเบสหรือว่าลำดับนิวคลีโอไทด์เพื่อเปรียบเทียบกับยีนปกติว่ามีตรงไหนผิดปกติหรือเปล่า ถ้ามันเหมือนกันก็แสดงว่าไม่ได้เป็นโรคอะไร แต่ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งของลำดับนิวคลีโอไทด์ผิดปกติไป ก็แสดงว่าคนนี้ อาจจะเป็นโรคก็ได้อย่างนี้นะคะ ก็คือเอาไว้วินิจฉัยโรคบางชนิดที่สามารถใช้วิธี genetic testing ได้ การบำบัดหรือการรักษาโรคหรือเรียก gene therapy นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงยีนเพื่อรักษาหรือว่าป้องกันโรคในภาพเนี่ยเขาจะใช้สิ่งมีชีวิตที่ตอนนี้น่ากลัวมากสำหรับเราเนาะชื่อว่าไวรัส แต่ว่าไวรัสที่เขาใช้ในการรักษาโรคตัวนี้เป็นไวรัสที่เขาได้ผ่านการทดลองมาแล้วนะคะว่ามันไม่ทำให้เกิดโรค โดยเขาใช้ไวรัสตัวนี้แหละเป็นเวกเตอร์ แล้วก็เอายีนที่เขาเอาไปเปลี่ยนแปลงเอาไปรักษาหรือเอาไปเปลี่ยนจากยีนที่เป็นยีนผิดปกติให้เป็นยีนปกติแล้ว แล้วก็ใช้ตัวไวรัสนี่แหละเอายีนตัวนี้ใส่เข้าไปในไวรัสเนี่ยเขาเรียกไวรัสเวกเตอร์คือไวรัสพาหะ แล้วก็เอาไวรัสตัวนี้นะคะ inject เข้ามาในคนก็ฉีดเข้ามาในเรา ไวรัสก็จะนำเจ้ายีนที่ถูกไปรักษา หรือว่าเอาไปแก้ไขเอาเข้ามาในคน โดยตัวไวรัสตัวนี้จะเป็นเวกเตอร์ให้หรือเป็นพาหะให้เราโดยที่ไวรัสตัวนี้จะต้องไม่เป็นอันตรายกับเราเนาะก็คือมีหน้าที่แค่ส่งยีนที่เป็นยีนที่ดีเข้ามาในร่างกายเราเท่านั้นเองนะคะ ปัจจุบันนี้มีการปรับแต่งการรักษาโรคโดยที่เขานำชิ้นส่วนของยีนที่ทำให้เกิดโรคออกการแพทย์ไปไกลแบบขนาดนี้เลยนะคะ สามารถนำยีนที่บริเวณนี้ที่มันเป็นโรคเอาออกไป แล้วก็เอายีนตัวนี้ไปทำ mutation ให้มันเปลี่ยนแปลง หรือไปทำให้มันไม่ก่อโรคแล้ว แล้วก็ใส่กลับเข้ามาในตัวเราได้นะคะ เขาจะเรียกว่า genome edition คือเอายีนไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ใส่เข้ามาใหม่ทำให้เราไม่เป็นโรคมารู้จักคำว่าจีโนมกันนะคะเรารู้จักคำนี้ได้ยินมาบ่อยมากๆ จีโนมก็คือสารพันธุกรรมทั้งหมดเลยที่อยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตพูดง่ายมันก็คือยีนนั่นแหละ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เขารู้แล้วว่าจีโนมของมนุษย์ยีนส่วนต่างๆ ที่อยู่ ในเซลล์ของเราบริเวณไหนยีนอะไรทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะคะเขาศึกษาไว้หมดทุกอย่างแล้วมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกิดมนุษย์เป็นโรคขึ้นมาเขาก็จะสามารถรู้ว่าอ๋อยีนตรงนี้นะที่มันเป็นโรคยีนตรงนี้นะมันควบคุมการทำงานของโปรตีนตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาศึกษาหมดแล้วคำว่าจีโนมมันก็คือสารพันธุกรรมทั้งหมดเลยมันถึงพวกลำดับเบสที่อยู่บนสาย DNA นั่นเองนะคะ การประยุกต์ใช้ในด้านนิติวิทยาศาสตร์บ้างนะคะนี้ก็จะไปทางพวกสืบสวนสอบสวนนะคะทางพวกนิติก็ใช้การตรวจลายพิมพ์ DNA เขาเรียก DNA fingerprint การที่จะตรวจลายพิมพ์ DNA ได้นั้นเราจะต้องมีหลักฐานที่สามารถตรวจ DNA ได้อะไรบ้างที่มันสามารถตรวจ DNA ได้หนึ่งเลยที่เก็บได้ง่ายๆตามภาพนะคะเลือดสารคัดหลั่งนะคะเส้นผมเส้นขนได้หมดแม้กระทั่งเล็บก็ได้นะคะเศษผิวหนังกระดูกได้หมดเลยนะคะพวกนี้จะมี DNA ที่เป็น DNA เฉพาะของบุคคลแต่ละบุคคลมีคนถามว่าลายนิ้วมือได้ไหมลายนิ้วมือเนี่ยบอกได้แค่ว่าเป็นใครแต่ไม่สามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้อย่างเราเนี่ยเราเก็บลายนิ้วมือเราก็มีลายแต่ละคนจะมีลายนิ้วมือเฉพาะตัวเองอยู่แล้ว10นิ้วนะคะจะมีลายต่างๆเวลาเราไปแปะเข้าไปในเครื่องอ่ะมันก็จะเก็บรายละเอียดแล้วก็ขึ้นมาเป็นหน้าเราว่าอ๋อเราเป็นลายนิ้วมือแบบนี้นะลายนิ้วมือแบบนี้ของเรานะแต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่าเรามีความสัมพันธ์กับคนนี้เป็นพ่อกับลูกกันนะหรือว่าเป็นแม่กับลูกเป็นพี่กับน้องบอกไม่ได้นะคะบอกได้แค่ระบุแค่ว่าเป็นใครแต่ถ้าเป็น DNA เนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าฉันเป็นพี่คนนี้หรือว่าฉันเป็นลูกคนนี้อันนี้สามารถบอกได้เลยเนื่องจาก DNA เนี่ยมันจะมีสารพันธุกรรมซึ่งสารพันธุกรรมตัวนี้มันก็ถูกถ่ายทอดมาจากพ่อกับแม่จากรุ่นสู่รุ่นฉะนั้นเราก็จะมี DNA ของพ่อมี DNA ของแม่มันก็เลยสามารถที่จะระบุได้นะคะว่า เรามีความสัมพันธ์กับใคร อย่างในภาพนี้เขาเก็บตัวอย่างเลือดเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บผู้ร้ายหายไปแล้วเจอแต่ผู้ตายก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ร้ายใช่ไหมคะก็เก็บตัวอย่างทั้งหมดเลยที่สามารถเก็บได้ที่เกิดเหตุอาจจะเป็นรอยเลือดทั้งภาพเนาะ จากนั้นก็ใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนจนได้ผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะในภาพจะมี3คนก็นำหลักฐานที่เป็นเลือดเนี่ยได้จากที่เกิดเหตุเอาไปตรวจลายพิมพ์ DNA นะคะเดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องที่ใช้ในการตรวจ DNA fingerprint หรือว่าลายพิมพ์ DNA มันก็จะออกมาเป็นแถบที่เขาเรียกว่าแบนจากนั้นเขาก็เอา DNA ของผู้ต้องหาทั้ง3คนนะคะไปเข้าเครื่องเหมือนกันตรวจลายพิมพ์ DNA เหมือนกันออกมาเป็นแบนเหมือนกันแล้วก็มาเทียบเลยค่ะว่ามันตรงกันขนาดไหนจากในภาพเนี่ยก็คือผู้ต้องหาคนที่2นักเรียนจะเห็นว่าแบนมันตรงกับหลักฐานที่เกิดเหตุหมดเลยอย่างนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่มัดตัวได้แน่นหนานะเพราะว่า DNA ของแต่ละบุคคลก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นหลักฐานที่ย้อนแย้งไม่ได้ในศาลเนื่องจากเป็นหลักฐานทางนิติเวชทดสอบความเป็นพ่อลูกกันบ้างนะคะเขาเรียกว่า paternity test เก็บหลักฐานมามีแม่มีลูกไม่รู้สิใครเป็นพ่อเนาะก็ลองดูว่าเอา DNA ของคุณลูกมานะคะเอา DNA ของคุณแม่มามีคุณพ่อให้เลือก3คนหา DNA fingerprint เหมือนกันในภาพคิดว่าคนไหนเป็นพ่อ เบอร์ 1 เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 เวลาดูนะคะนักเรียนก็พยายามดูแถบของลูกว่าลูกเนี่ยจะต้องได้แถบจากของแม่มาด้วยแล้วก็ของพ่อมาด้วยเพราะว่าลูกจะได้สารพันธุกรรมจากพ่อด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมแม่ด้วยส่วนหนึ่งฉะนั้นเวลาเราดูก็ให้ดูของแม่ของลูกให้ดูของลูกเป็นหลักนะคะว่ามันตรงกับของแม่ของพ่อคนใดบ้างค่อยๆดู เนี่ยเห็นของแม่เนี่ยตรงมาประมาณ3แบนเนาะคราวนี้มาดูของคุณพ่อบ้างคนที่1ตรงไหมคนที่1ไม่ตรงใช่ไหมเพราะว่าแถบบนนี่ลูกไม่มีเลยนะคะ คนที่2ก็ ตรงไหมมีตรงบ้างนะคะคนที่3นี่ ก็มีตรงอยู่บ้างเนาะมาดูกันว่าอาจจะตรงของใครปึ้ง สรุปว่าอะไรเอ่ยเขาแยกให้ดูเลยว่าจากคุณลูกเนี่ยสีชมพูนี่มาจากแม่ที่ตรงกับของแม่เนาะได้ของแม่มาครึ่งหนึ่ง3แบนส่วนสีน้ำเงินอันนี้มาจากคุณพ่อนะคะก็ได้ของคุณพ่อมาครึ่งหนึ่งเห็นไหม3แบนอันนี้ก็เป็นการระบุความสัมพันธ์ของทายาทได้เนาะว่าลูกคนนี้มาจากพ่อคนนี้แล้วก็มาจากคุณแม่คนนี้นะคะ การประยุกต์ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมนะคะ spider goat เป็นยังไงนะคะ spider เนี่ยแปลว่า แมงมุม goat ก็คือแพะแพะแมงมุมเป็นยังไงจริงๆแล้วมันมาจากผลิตภัณฑ์ที่เขาสร้างขึ้นมานะคะโดยใช้แมงมุมกับแพะนี่แหละเขาใช้อะไรจากแมงมุมปกติเรารู้จักแมงมุมในฐานะที่เป็นตัวสร้างเส้นใยเนาะใช่แล้วเขาใช้ DNA นะคะที่แมงมุมมันสร้างเส้นใยเส้นใยของแมงมุมเนี่ยถ้าเราเคยสัมผัสหรือเราเคยเห็นจะถือว่ามันเหนียวมากแต่ละตัวจะมีการสร้างเส้นใยเฉพาะอย่างตัวนี้สร้างเป็นแปดเหลี่ยมตัวนี้สร้างวงกลมแต่ละชนิดมันจะสร้างไม่เหมือนกันนะคะแต่คุณสมบัติของเส้นใยคือเหนียวมากนั้นเขาก็เลยใช้คุณสมบัตินี้แหละเอามาสร้างเป็นน้ำนม โดยที่เอา DNA ในส่วนที่แมงมุมมันสร้างเส้นใยนะคะใส่เข้าไปในแพะ เป็น transgenic animal ไปแพะก็จะผลิตนมโดยที่นมที่ผลิตขึ้นมานั้นก็จะมีโปรตีนที่สร้างเส้นใยของแมงมุมเนี่ยปนออกมาด้วยเขาใช้ประโยชน์จากโปรตีนที่สร้างเส้นใยเอาไปทำเป็นผ้าปิดแผลเพราะว่าเวลาปิดแผลจะได้เหนียวติดทนนานอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผลิตจากธรรมชาติด้วยอันนี้ก็ใช้ในด้านอุตสาหกรรมในด้านการแพทย์ก็ได้แล้วก็การตรวจหา DNA นะคะสุกรในอาหารที่ระบุว่าเป็นฮาลาลคืออาหารฮาลาลเนี่ยเป็นอาหารของมุสลิมซึ่งจะต้องไม่มีเนื้อสุกรปนอยู่ดังนั้นเวลาเขาส่งอาหารกลุ่มนี้ไปขายแล้วก็ตีตาว่าเป็นอาหารฮาลาลทางบริษัทจะต้องมีการตรวจหาว่าในอาหารฮาลาลที่เราจะส่งไปให้พี่น้องมุสลิมทานเนี่ยมีเนื้อสุกรปนเปื้อนหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีเครื่องมือในการตรวจหา DNA ที่เป็นเฉพาะเลยของเนื้อสุกร ถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าอาหารนี้เป็นฮาลาล 100% แต่ถ้ามีเนี่ยก็ต้องส่งกลับหรือว่าตรวจสอบแจ้งกลับไปว่าปนเปื้อนมานะ การสร้างเอนไซม์นะคะที่ใช้ในอุตสาหกรรม สร้างโปรตีนเซลลูโลสเอาไปใช้ในผงซักฟอกเป็นต้นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเกี่ยวข้องกับการความปลอดภัยแล้วก็จริยธรรมนะคะในด้านที่เราเอาเทคโนโลยีทาง DNA มาใช้นะคะ ในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามันมีข้อดีและมันมีข้อเสียอย่างไรนะคะ ข้อดีเนี่ยทำให้เราได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะมาช่วยให้มนุษย์อยู่รอดมากขึ้น แล้วก็เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เพิ่มผลผลิตทางด้านปศุสัตว์ก็ได้ ด้านอุตสาหกรรมก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านการแพทย์ แต่มันก็มีข้อเสียที่อย่างเช่นเนี่ย biohazard ก็คืออาวุธชีวภาพนะคะเราอาจจะเคยดูหนังพวกผีชีวะอะไรพวกนี้จะเห็นว่าค่อนข้างอันตรายเนาะเวลาแบบเขาผลิตเชื้อขึ้นมาหนึ่งชนิด ซึ่งเป็นเชื้อที่เราไม่ได้รู้จักเลยเป็นเชื้อใหม่ แล้วก็เกิดการติดเชื้อกันทั้งเมือง กลายเป็นสร้างเป็นหนังขึ้นมาให้เราดู บางประเทศเนี่ยห้ามมีอาวุธชีวภาพไว้ในครอบครอง เนื่องจากว่าอาวุธชีวภาพส่วนใหญ่เขานิยมใช้เชื้อโรคมาทำนี้เชื้อโรคเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียมากมายตรงที่ว่ามันเล็กเราไม่สามารถมองเห็นอนุภาคของเชื้อโรคได้เลย แล้วก็มันฟุ้งกระจายได้ง่าย ถ้าเกิดมีสงครามอาวุธชีวภาพขึ้นมานะคะ หัวรบอาวุธชีวภาพมาตกปุ๊บเชื้อมันกระจาย มันสามารถพัดได้ไกลข้ามทวีป จากที่ทวีปนี้ติดเชื้อมันก็สามารถข้ามทวีปไปทวีปอื่นได้หมดเลยฉะนั้นก็สามารถติดเชื้อได้ทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอันตรายที่เขาจะไม่ให้มีอาวุธชีวภาพอยู่ในครอบครอง การใช้สัตว์ทดลองก็เหมือนกันนะคะ เราก็มีหลักการในการใช้สัตว์ทดลองง่ายๆคือ 1 ใช้ให้ได้น้อยที่สุด หนูทดลองที่เราเห็นหนูขาวๆและตาแดงๆ อันนี้คือหนูทดลอง เขาก็นิยมมาทดลองทางการแพทย์ ปกติแล้วการจะใช้สัตว์ทดลองเนี่ยเขาก็จะใช้ก่อนที่จะเอาผลิตภัณฑ์นั้นมาใช้ในมนุษย์ดังนั้นเวลาเขาจะเลือกสัตว์ทดลองใช้เนี่ยเขาก็ต้องใช้ให้คุ้มค่านะคะ ใช้มันให้น้อยที่สุด การวิจัยที่มีประโยชน์จริงๆ ถึงจะเลือกใช้สัตว์ทดลองเหล่านี้มาใช้ เพราะว่าสัตว์ทดลองเนี้ยเวลาถูกใช้แล้วปุ๊บยังไงก็ต้องกำจัดทิ้งอยู่แล้วนะคะการโคลนนิ่งที่ครูพูดถึงนะคะอันนี้เขาไม่นิยมโคลนนิ่งในมนุษย์เลย เพราะว่าเหมือนที่ครูพูดไปแรกๆเนี่ยการที่เราจะสร้างตัวเองขึ้นมาอีกคนนึง คนคนนั้นเขาก็จะมีชีวิตจิตใจความคิดเป็นของเขา ซึ่งไม่เหมือนกับเรา แต่สิ่งที่เหมือนกับเราก็คือเจ้าสาย DNA ที่เราไปเป็นต้นแบบให้กับเขานั้นเขาก็เลยจะไม่นิยมสร้างมนุษย์เป็นโคลนนิ่งขึ้นมานะคะ อันนี้คือเป็นข้อห้ามถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแล้ว แต่การโคลนนิ่งสิ่งมีชีวิตบางชนิดก็ยังมีข้อห้ามอยู่โดยเฉพาะการโคลนนิ่งมนุษย์นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีทาง DNA เนี่ยมันก็มีประโยชน์ แล้วมันก็มีโทษอยู่ที่ว่าเราจะต้องเลือกใช้นะคะให้ถูกต้องให้ถูกหลักทางด้านจริยธรรม แล้วก็ความปลอดภัยที่เราจะนำมาใช้นะคะก็ในบทนี้รายละเอียดก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่ๆนะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ครูนำมาให้นักเรียนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว นะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวบางเรื่องก็อาจจะทราบมาบ้างแล้วบางเรื่องก็จะเป็นเรื่องใหม่ๆที่นักเรียนเพิ่งทราบก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้าเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน